2 เทคนิคสำคัญเลยครับที่จะช่วยทำโจทย์ฟังก์ชันและการ composite แล้วก็ inverse function เนี่ยได้เร็วนะครับ มันมีอยู่ 2 เทคนิคหลักๆครับ 2 เทคนิคที่ว่าเนี่ยเทคนิคแรกคือการแทนค่า x ด้วยอะไรก็ได้ ยกตัวอย่างอันนี้โจทย์บอกว่า f ของ x บวก1ส่วน2เท่ากับ 5x บวก2แล้วโจทย์ถาม f(x) คืออะไร สมมุติแล้วกันว่าเรายังไม่รู้ว่าต้องทำยังไง พี่จะลองแทนค่า x อย่างที่บอกเราแทนค่า x ด้วยอะไรก็ได้ พี่จะลองเลย ลองโดยการแทนเจ้า x ด้วยอะไรดี ด้วย 2x ลบ1แล้วกันทดลองแทนดูเล่นๆนะครับงั้นทางซ้ายเนี่ยมันก็จะกลายเป็น f ของแน่นอนตรงนี้จะเป็นบวก1นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น oops ที่ไม่พอนะ เดี๋ยวพี่เพิ่มพื้นที่นิดนึง f ของเอาละตรงนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวพี่จะเอา 2x ลบ1มาใส่นะครับ ด้านขวาก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็ต้องเว้นที่ไว้ เพราะว่าพี่จะเอาเจ้า 2x ลบ1มาแทนนะครับสิ่งที่พี่ทำคืออะไรฮะ มันก็คือสมการนี้นะฮะ เห็นไหมครับ แต่เปลี่ยน x ทุกที่ก็คือมีอยู่ 2 ที่ตรงนี้นะครับ ไปเป็น 2x ลบ1เราเรียกว่าการแทนค่านะครับ แทนค่าด้วยตัวแปรชุดเดิมเลยก็ได้นะครับ โอเค พอแทนค่าเสร็จปั๊บ คราวนี้ลองมาคำนวณดูครับ ก็แน่นอนตรงนี้กระจายก็รวมกันได้เลยนะครับ จริงๆไม่มีอะไรตรงนี้ง่ายนะ เจ้าลบ1กับบวก1ตรงนี้ตัดกันนะครับ ข้างบนก็จะเหลือ 2x ถูกไหมครับ 2x ด้านล่างเป็น 2 ก็เลยตัด 2 ตรงนี้นะครับ พี่ไปเร็วนิดนึงนะ เพราะฉะนั้นทางซ้ายก็จะเหลือ f(x) ธรรมดา ทางขวาก็แค่จัดรูปให้อยู่ในรูปอย่างง่ายกระจาย 5 เข้าไปก็กลายเป็น 10x ลบ5แล้วก็บวกอีก 2 ถูกไหมครับ คำนวณแล้วลบ5บวก2ได้ลบ3เพราะฉะนั้นตรงนี้พี่ก็แก้เป็นลบ3ได้เลย เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ f(x) เท่ากับ 10x ลบ3อย่าลืมนะครับ เราสามารถแทน x ด้วยอะไรก็ได้ที่เราอยากจะแทนนะครับ ยกเว้นว่ามันไม่อยู่ในโดเมนเราก็จะแทนไม่ได้นะครับ เรามาดูอีกเทคนิคหนึ่งใน 2 เทคนิคสำคัญในการทำโจทย์ฟังก์ชัน อีกเทคนิคหนึ่งเรียกว่าการ composite หรือครอบเข้าไปด้วยฟังก์ชันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอันนี้ สิ่งที่เรามีเนี่ยเดี๋ยวพี่ลอกโจทย์เลยนะ f ของ x บวก1ส่วนด้วย2เท่ากับ 5x บวก2โจทย์เนี่ยถาม f inverse ของไอ้เจ้า 5x บวก2นะครับ สิ่งที่พี่จะทำเดี๋ยวขยับนิดนึงนะครับ สิ่งที่พี่จะทำก็คือครอบมันไปด้วย เนื่องจาก2ข้างนี้เท่ากันใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะ composite หรือครอบเข้าไปด้วย f inverse หรือ f หรืออะไรก็ได้นะครับ ในที่นี้พี่เลือก f inverse เพราะว่าโจทย์เขาถามหา f inverse ของ 5x บวก2พอดีนะครับเนี่ยฮะโจทย์ถามหาตัวนี้พอดี เพราะฉะนั้นพี่ก็ครอบด้วย f inverse เข้าไปพอดี มันก็ควรจะได้คำตอบพอดี ซึ่งจริงๆแล้วก็ใช่ เพราะว่าด้านขวามันทำอะไรต่อไม่ได้แล้ว f inverse ของ 5x บวก2ก็ตรงกับที่โจทย์ถามพอดี ในขณะที่ด้านซ้ายเนี่ย f inverse เจอกับ f จะหายไปคุณสมบัติข้อแรกๆนะครับของ inverse function นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เหลือก็จะเหลือแค่ x บวก1ส่วน2คำตอบข้อนี้ก็ตอบว่า f inverse ของ 5x บวก2เนี่ยมีค่าเท่ากับ x บวก1ส่วน2ง่ายเลยเห็นไหมครับงั้นอย่าลืมนะครับ เรามี 2 เทคนิคสำคัญก็คือแทนค่า x ด้วยอะไรก็ได้ หรืออีกอันหนึ่งก็คือการครอบหรือ composite ด้วยฟังก์ชันอะไรก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับคราวนี้ เมื่อกี้เราเจอมาแล้วว่า ตอนที่เราจะหา fx จบแล้วนะครับอันนี้ตอนที่เราจะหาไอ้เจ้า fx จากฟังก์ชันที่โจทย์ให้มาตรงเนี้ยนะครับตอนนี้เราจะหาไอ้เจ้า fx ตัวเนี้ยเราแทน x ด้วยอะไรฮะ เราแทน x ด้วย x 2x ลบ1ใช่ไหมครับรู้ได้ไงว่าต้องแทนตัวนี้แล้วมันจะกลายเป็น fx จริงๆถ้าย้อนไปดูตรงนี้นะรู้ได้ไงว่าเราจะแทนด้วย 2x ลบ1มันถึงจะกลายเป็นอย่างนี้ สมมุติว่าเราไม่รู้มาก่อน จะทำยังไงดี เทคนิคก็คือว่าอย่างนี้ฮะสิ่งที่เราแทนเข้าไปเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือ inverse ของไอ้เจ้าก้อนด้านในตัวนี้นะครับ ถ้าพูดอีกทีหนึ่งเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนะ ถ้าพี่มองว่าข้างในนี้คือฟังก์ชันใหม่ชื่อ hx นะครับมันคือ x บวก1ส่วน2นะครับแล้วขั้นต่อไปพี่ไปหามาก่อนว่า inverse ของ h ตัวนี้ได้เท่าไหร่นะครับก็ไปกระบวนการปกติก็คือ เปลี่ยนเริ่มต้นจาก y เท่ากับ x บวก1ส่วน2ใช่ไหม เขียนติดนิดนึง x บวก1ส่วน2เราก็สลับตัวแปรเป็น x เท่ากับ y บวก1ส่วน2จากนั้นคูณ2เข้าไป2ข้างก็จะกลายเป็น 2x เท่ากับ y บวก1สุดท้ายย้าย1ไปลบฝั่งนู้นก็จะได้เป็น 2x ลบ1 y เป็น 2x ลบ1แสดงว่า h inverse ก็คือ 2x ลบ1ละ 2x ลบ1คืออะไรฮะจำได้ไหม 2x ลบ1ก็คือไอตัวที่เราแทนเข้าไปนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งเลยนะครับที่เราเห็นฟังก์ชัน f ที่ข้างในไม่ใช่ x เนี่ยนะครับแล้วเราอยากจะเปลี่ยนมันไปเป็น x สิ่งที่เราต้องทำก็คือหา inverse ไอ้เจ้าด้านในเนี่ยแหละในกรอบสีม่วงเนี่ยนะครับหาได้ปั๊บแทน x ด้วย inverse เข้าไปเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นข้อนี้ สมมุติเรารู้แล้วอย่างนี้ ขั้นต่อไปที่เราจะทำก็คือแทน x ด้วย 2x ลบ1ซึ่งเมื่อกี้เราได้ทำการแทนไปแล้วพบว่าเราจะได้อะไร จะได้ f ของ สุดท้ายแล้วแก้ออกมามันกลายเป็น fx เห็นไหมครับด้านขวาก็จะเป็น5คูณกับ 2x ลบ1ซึ่งก็ไปคำนวณเอามันก็จะได้เท่ากับที่เราเคยทำเมื่อกี้นะครับ งั้นจำไว้เลยนะถ้าด้านในมีอะไรที่ไม่ใช่ x เราสามารถเปลี่ยนได้เสมอโดยการหา inverse function ของด้านในแทนเข้าไปนะครับก็จะได้ f ของ x หรือว่าฟังก์ชันเพียวๆออกมานะครับ เรามาดูโจทย์ที่มัน โจทย์แบบโจทย์จริงๆจังๆกันบ้างนะเมื่อกี้เนี่ยเป็นแค่แบบฝึกหัดนะครับขอขยับนิดนึงนะอันนี้เนี่ยเป็นลักษณะใกล้เคียงกับโจทย์ ยากๆมากขึ้นนะครับ เอาละ เขากำหนดให้ fx เนี่ยนะครับมีค่าเป็นโทษนะครับขอ pause นิดนึง กลับมาแล้ว เอาละครับโจทย์เนี่ยกำหนดให้ fx บวก1เท่ากับ 3x ลบ4แล้วก็ gx ลบ2เท่ากับ3 ลบ 2x นะครับ แล้วก็โจทย์ให้หา f o g inverse ของ3นะครับเริ่มต้นจากสิ่งที่โจทย์ถามก่อนแล้วกันนะครับว่าตัวนี้ความหมายจริงๆแล้วโจทย์สั่งให้หาอะไรนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถเขียนใหม่นะครับเป็น f ของ ข้างในก็ต้องเป็นอะไรเอ่ย g inverse ของ 3 นั่นเองนะครับ เอาละนี่คือสิ่งจริง ๆ ที่โจทย์ถามนะครับ ถามว่าตัวนี้ได้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้น process มันก็จะมีอยู่ 2 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกคือไปคิดก่อนว่า g inverse ของ 3 ได้เท่าไหร่ แล้วก็ค่อยไปคิดว่า f ของตัวนั้นได้เท่าไหร่นั่นเองนะครับ ก็มาเริ่มต้นจากหา g inverse ของ 3 นะครับ แน่นอนว่า process หลักๆเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราปล่อยให้เด็กที่เพิ่งเรียนเรื่องนี้ใหม่ๆทำเนี่ยนะครับ สิ่งแรกที่เขาจะทำคืออะไรฮะ เรามี gx ลบ2ถูกไหมครับ สิ่งแรกที่เขาจะทำก็คือเขาไปหาก่อนว่า gx ได้เท่าไหร่ถูกไหมพอได้ gx มาปั๊บเขาก็จะไปหาว่า g inverse x เนี่ยได้เท่าไหร่ แล้วขั้นถัดไปเขาก็แทน x ด้วย 3 มันก็จะได้ g inverse ของ 3 ออกมาถูกไหมครับ ซึ่งเป็นไง ผ่านกระบวนการ 1 2 3 process 3 ขั้นตอนยาวไปครับ มีวิธีง่ายกว่านั้นนะครับ เราไม่ทำแบบนี้ทำวิธีเร็วกว่านั้นมาดูว่าทำยังไงครับ สิ่งที่เราอยากได้คือ g inverse ของ 3 นะครับ จากสมการที่โจทย์กำหนดให้ตรงนี้นะครับ จากข้อมูลตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะ composite ด้วย g inverse 2ข้างเลยนะครับ เข้าไปนะครับ ซึ่งทางซ้ายก็จะเหลือแค่พี่เขียนแล้วกันนะ สักครั้งหนึ่งโอเค พี่เขียนเต็มๆก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราจะงง เริ่มต้นเรามี g ของ x ลบ2เท่ากับ3ลบ 2x นะครับ จากนั้นพี่บอกว่าเรา composite ด้วย g inverse เข้าไป 2 ข้างนะครับ อย่างนี้นะครับ inverse นะ โอเค ทางซ้ายแน่นอนว่า g inverse เจอกับ g จะหายไป เหลือแค่ x ลบ2ถูกไหมครับ ด้านทางซ้ายเหลือ x ลบ2ธรรมดา ด้านขวาก็จะกลายเป็น g inverse ของ3ลบ 2x แล้วนะครับ สมการใหม่นั้นก็ดูไม่ได้ง่ายขึ้นสักเท่าไหร่นะครับ แล้วมันจะมีประโยชน์ยังไง แต่ว่าต่อให้มันไม่ง่ายขึ้นนะครับ แต่มันก็ใกล้เคียงกับตัวที่เราอยากได้แล้วถูกไหมครับ เพราะตัวที่เราอยากได้คือ g inverse ของ 3 ตอนนี้เรามี g inverse ของ3ลบ 2x นะครับ จุดนี้เนี่ย ถ้าบางคนที่คิดเลขเร็วๆเนี่ยจะเห็นว่าถ้าเราแทน x ด้วย 0 จะเกิดอะไรขึ้นนะฮะในสมการนี้ ก็จะได้ g inverse 3 ขึ้นมาทันที เท่าที่เราอยากได้พอดีเป๊ะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็แทน x ด้วย 0ปั๊บทางซ้ายจะกลายเป็น0ลบ2ด้านขวาก็จะกลายเป็น g inverse ของ3ลบ0ก็คือ 3 นั่นเองเพราะฉะนั้นเราได้อัตโนมัติมาเลยฮะว่าเจ้า g inverse 3เนี่ยมีค่าเท่ากับลบ2ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะแก้เป็นสิ่งที่โจทย์ถามเนี่ยนะฮะก็จะกลายเป็น f ของลบ2แค่นั้นเองเห็นไหมครับ ได้เท่าไหร่นั่นเองนะฮะก็คือเป้าหมายถัดไปคือต้องไปหาแล้วครับว่า f ของลบ2มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับจะเห็นว่ากระบวนการนี้เนี่ยหลังจากที่เรา composite ด้วย g inverse เสร็จแล้ว เราได้ไอ้เจ้าสมการที่มี g inverse เสร็จแล้วเนี่ยเราค่อนข้างฟลุกใช่ไหมครับ ที่จะได้ไอ้เจ้า3ที่เราแทน x ด้วย0เข้าไปแล้วได้ g inverse 3 ออกมานะครับ ที่จริงแล้วมันมีวิธีตรงๆเลยโดยที่ไม่ต้องฟลุกก็ได้นะครับ โดยการที่เราอยากได้ให้ด้านในเนี่ยเป็นเลขอะไรล่ะ เราอยากได้ให้ ไอ้เจ้าโอเคพี่ขอเปลี่ยนสีนะเราอยากได้ให้เจ้าด้านในตรงเนี้ยนะครับ 3x 3ลบ 2x เนี่ยนะครับอยากให้มันกลายเป็นเลข3ถูกไหมเพื่อให้ได้ g inverse 3เราก็จับมันไปเท่ากับ3สิ แล้วดูว่า x ตัวที่ต้องแทนเข้าไปน่ะได้เท่าไหร่ซึ่งตัวนี้พอแก้ไปแก้มาแล้วมันจะได้ x เท่ากับ0เห็นไหมครับซึ่งก็คือตัวเลข ที่เราต้องแทนเข้าไปที่ x ทุกที่นั่นเองนะครับแทนเข้าไปทุกที่ x ทุกที่เราก็จะได้ g inverse 3 ออกมาอย่างที่เราต้องการนะครับอ่ะละตรงนี้ผ่านไปเดี๋ยวเรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งเอาละครับตรงนี้ผ่านแล้วนะพี่ลบออกนะครับ คราวนี้ขั้นถัดไปสิ่งที่เราต้องหาก็คือเจ้า f ของลบ2ได้เท่าไหร่ แน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยเรามี fx บวก1บางคนคิดเลขเร็วๆก็จะรู้แล้วนะครับว่าแทนด้วยอะไร แต่สมมุติว่าเราไม่รู้แล้วกัน เราเนี่ยเป้าหมายคืออยากได้อะไร f ของลบ2ถูกไหมอยากได้ f ของลบ2ก็แสดงว่าเราควรจะจับ x บวก1กับลบ2มาเท่ากัน แล้วทดสอบครับว่า x ที่ต้องแทนคือเลขอะไรนั่นเองนะครับงั้นเราก็แก้ x บวก1เท่ากับลบ2ย้าย1ไปด้านขวาแป๊บเดียวก็จะได้ x เท่ากับลบ3แสดงว่าสิ่งที่เราต้องทำก็คือ ต้องแทน เจ้า x ด้วย ลบ3เข้าไปทุกที่ในสมการนี้นะครับซึ่งแทนแล้วก็จะได้ f โทษนะครับเดี๋ยวพี่ขยับนิดนึงนะแทนเข้าไปแล้วเราจะได้เป็น f ของ ลบ3บวก1เท่ากับ3เท่าของลบ3ลบ4ซึ่งคำนวณแล้วก็จะได้ f ลบ2มีค่าเท่ากับลบ9ลบ4ก็จะเป็น ลบ13นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราย้อนมาดูนะฮะ process ของเรามีอะไรนะโจทย์เนี่ยถามว่า fog inverse ของ3ได้เท่าไหร่ซึ่งเราไปทำแล้วมันคือ f ของ g inverse ของ3นะครับ แล้วเราก็ไปแก้มาครับว่า g inverse ของ3เนี่ยมันมีค่าเป็น ลบ2นะครับจากนั้นเราไปคำนวณว่า f ลบ2มีค่าเป็นลบ13ข้อนี้ก็เลยตอบ ลบ13นั่นเองนะครับ ต่อไปเรามาดูโจทย์อีกข้อหนึ่งคราวนี้โจทย์ข้อถัดมาเนี่ยนะครับฟังก์ชันที่เราเจอเนี่ย มันเป็นฟังก์ชันแยกนิยามครับอย่าง g ตัวนี้เป็น g x ลบ3แยกเป็น2ส่วนนะครับก็คือ 2x บวก1กับ 3x บวก1ตามเงื่อนไขนะครับด้านหลังเลยนะครับแล้วโจทย์ก็ถามหา g inverse ของ f inverse ของ0นะครับคนส่วนใหญ่เห็นอันนี้ปั๊บเนี่ยจะนึกถึงสูตร inverse ซ้อน inverse ใช่ไหมครับจริงๆแล้วตัวนี้มันก็คือ fog inverse ของ0นั่นเองนะครับ แสดงว่าตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะคำนวณ เขาเรียกอะไรนะคำนวณเจ้า g inverse o f inverse ของ0เนี่ยได้อีกแบบหนึ่งก็คือคำนวณ fog ก่อนแล้วก็มาคำนวณว่า inverse ของ0ได้เท่าไหร่นั่นเองนะครับแต่ว่าวันนี้ process ของเรามีให้เลือก2ทางนะครับพี่กะว่าจะทำอีกทางหนึ่งก็คือไปคำนวณตรงๆว่า g inverse ของเจ้า F inverse ของ0เนี่ยได้เท่าไหร่นะครับ มากกว่า พี่จะไปคำนวณแบบนี้นะ ตรงๆแล้วกันนะครับ ก็แสดงว่าสิ่งแรกที่พี่ต้องหาก็คือเจ้า f inverse ของ0ซึ่งดูท่าทางแล้วน่าจะหาไม่ยากนะครับ เราก็จะเริ่มต้นจากสมการที่โจทย์กำหนดให้มาก่อนก็คือสมการนี้นะครับ แล้วครอบด้วย f inverse เข้าไป 2 ข้างเลยนะครับ ครอบด้วย f inverse เข้าไป 2 ข้างอ่ะพี่เริ่มต้นเหมือนเดิมนะ fx บวก2ก่อนแล้วกันนะ มันเท่ากับ 2x บวก5นะครับ จากนั้นพี่ก็ครอบด้วย f inverse เข้าไป 2 ข้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็น f inverse เหมือนกันนะ ครอบเข้าไปเลยนะครับ ใช้เทคนิคสำคัญสำคัญอย่างนี้ง่ายเลยนะครับ ทางซ้ายแน่นอน f inverse เจอ f ก็หายไปเหลือแค่ x บวก2ด้านขวาก็จะกลายเป็น f inverse ของ 2x บวก5เห็นไหมครับ คราวนี้สิ่งที่เราอยากได้คืออะไรนะไหนมาโน้ตอีกรอบสิ สิ่งที่เราอยากได้คือ f inverse ของ 0 นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องคิดคืออะไร เราก็ต้องคิดว่าแทน x ด้วยอะไรตรงนี้ที่จะทำให้มันกลายเป็น 0 ถูกไหมครับ แล้วเราก็ต้องไปทดมาครับว่าเจ้า 2x บวก5เนี่ยนะครับ ถ้าเท่ากับ 0 แล้ว x จะเป็นอะไร ซึ่งแน่นอนว่าจะได้ x เป็นลบ5ส่วน2แก้ออกมาง่ายๆ แสดงว่าขั้นถัดไปที่เราต้องทำก็คือแทนเจ้า x เท่ากับลบ5ส่วน2เนี่ยนะครับ ในสมการนี้นั่นเองนะครับ แทนเข้าไปแล้วจะได้อะไรเอ่ย ก็จะเป็นลบ5ส่วน2บวกด้วย2นะครับ เท่ากับเจ้า f inverse ของ2คูณกับลบ5ส่วน2บวกอีก5นะครับ แน่นอนว่าทางขวาเนี่ยนะครับ ทางขวาเนี่ยตรงนี้นะครับ ตัวนี้มันจะออกมาเป็น0อยู่แล้วนะครับ หรือจะลองคิดดูก็ได้ไหมได้0อ่ะ2ตัด2เห็นไหมครับ แล้วก็จะเหลือลบ5ลบ5บวก5ได้0เพราะฉะนั้นยังไงตรงนี้นะครับ จะได้0อย่างที่เรา set up ไว้แล้วครับ ถ้าเราคิดเลขไม่ผิดนะครับ ในขณะที่ด้านขวาเราต้องคิดเลขนิดนึงนะ บวก2พี่จะเปลี่ยนไปเป็นบวกด้วย4ส่วน2ก็แล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นคำนวณแล้วจะได้เท่าไหร่เอ่ย f inverse 0จะมีค่าเท่ากับลบ1ส่วน2นั่นเองนะครับเอาละครับสรุปนิดนึงนะ ตรงนี้ f inverse 0มีค่าเท่ากับลบ1ส่วน2นะนี่ถ้าเราทำต่อตรงนี้นะ บวกกันได้ลบ1ส่วน2นะ ก็จะได้เป็น f inverse 0ล่ะ เพราะฉะนั้นพี่ก็ย้อนกลับมาตรงนี้นะครับทำไวๆนิดนึงย้อนกลับมาตรงนี้ แสดงว่าสิ่งที่โจทย์ถามไอ้กรอบขวาบนนะครับ ด้านขวาบนตรงนี้นะ ที่โจทย์ถามนะครับ ก็คือ g inverse ของลบ1ส่วน2นั่นเองนะครับเอาละนะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า f inverse ของ0มันได้ลบ1ส่วน2นะครับ เดี๋ยวพี่เปลี่ยนสีให้เห็นชัดๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นลบ1ส่วน2นะเอาละครับ พี่ลบตรงนี้ออกนะครับ ขั้นถัดมาครับ ถึงขั้นยากละ โจเนี่ยให้ g ของ x ลบ3มาเป็นฟังก์ชันแยกนิยามแบบนี้นะครับ เพื่อความสะดวก อันนี้เรา composite ด้วย g inverse 2ข้างไม่ได้แล้วนะครับ จริงๆมันก็พอได้นะครับ แต่มันเสียเวลาทำนานนะครับงั้นเราก็จะใช้วิธีจัดไม่ใช้วิธีปกตินะครับ ขั้นแรกที่เราจะทำคือเราจะเปลี่ยนจาก g ของ x ลบ3ไปเป็น gx ธรรมดาก่อนนะครับ ซึ่งอันนี้เห็นชัดว่าตัวข้างในเนี่ย inverse ของ x ลบ3มันคือ x บวก3ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นที่เราจะทำก็คือแทนเจ้า x ด้วย x ลบx บวก3นะครับ ทุกที่เลยนะครับ ก็แทนเข้าไปตรงนี้ แทนเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็แทนเข้าไปที่เงื่อนไขทั้ง 2 อันนะแทนหมดทุกที่เลยนะครับ แทน x ด้วย x บวก3 x บวก3มาจากไหนเอ่ย ก็มาจาก inverse ของ x ลบ3ด้านในตัวนี้นะครับ เอาละครับ แทนเสร็จแล้วมันจะได้ g ของ x ธรรมดาแน่นอนนะครับ เท่ากับแยกเป็น 2 ส่วนนะครับ แทน x บวก3เข้าไปข้างบนก็จะกลายเป็น 2x บวก6บวก1ก็กลายเป็นบวก7นะครับ เงื่อนไขข้างหลังก็จะกลายเป็น x มากกว่าหรือเท่ากับลบ3นั่นเองนะครับ เขียนให้ชัดนิดนึง ด้านล่างแทน x บวก3เข้าไปจะกลายเป็น 3x บวก9บวกอีก1กลายเป็นบวก10 แล้วก็ x จะต้องน้อยกว่าลบ3นั่นเองนะครับ โอเค เราถึงขั้นนี้แล้วนะครับ ขั้นต่อไปเนี่ยเป้าหมายของเราคืออะไรเอ่ย คือการหาว่า inverse ของลบ1ส่วน2g inverse ของลบ1ส่วน2ได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้เนี่ยมันมีเทคนิคลัดทำอย่างนี้ครับ จับไอ้เจ้าลบ1ส่วน2เนี่ยไปเท่ากับเจ้า ด้านขวาตัวนี้ครับ ทีละอัน มันมี 2 อันใช่ไหมทำทีละอันนะครับทำทีละอันแล้วเช็คว่าตัว x ที่ได้เนี่ยสอดคล้องกับเงื่อนไขด้านหลังหรือเปล่า ถ้าใช่ g inverse ของลบ1ส่วน2ก็จะเป็นตัวนั้นเลย ถ้าไม่ใช่ก็ไปลองทำจนกว่าจะเจออันที่ใช่นะครับ ซึ่งอันที่ใช่จะต้องมีอันเดียวเท่านั้น ถ้าฟังก์ชัน เขา define มาเป็นฟังก์ชันดีๆนะครับ เพราะฉะนั้นที่เราจะทำก็คือเราจะแบ่งเป็น2เคสนะครับ เคสแรกก็คือจับ 2x บวก7เนี่ยนะครับ ไปเท่ากับลบ1ส่วน2นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเช็คว่า x เนี่ยมันมากกว่าหรือเท่ากับลบ3จริงไหมนะครับ โอเค ก็เราก็แก้ธรรมดาอันนี้ 2x ย้าย 7 มาด้านขวากลายเป็นลบ1ส่วน2แล้วก็ตรงนี้ต้องเป็นลบ7นะครับ ลบ7ก็เปลี่ยนเป็น14ส่วน2ก็แล้วกันนะครับ ซึ่งคิดเลขแล้วก็ได้ลบ15ส่วน2หารอีก2นะครับ x ก็มีค่าเท่ากับลบ15ส่วน4ลบ15ส่วน4มันมีค่ามากกว่าลบ3หรือเปล่า เราก็มาต้องมาเช็คนิดนึงว่าลบ3มันคืออะไร มันคือลบคูณ4ทั้งเศษและส่วนนะ3 4 12ลบ12ส่วน4เป็นไงเอ่ย มัน ไอ้เจ้าตัวที่เราได้มาเนี่ยลบ15ส่วน4มันมากกว่าหรือเท่ากับลบ12ส่วน4ไหม ไม่นะครับ มันไม่ได้มากกว่าลบ12ส่วน4เลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ ใช้ไม่ได้นะครับ x ตัวนี้ x ที่เป็นลบ15ส่วน4ใช้ไม่ได้นะครับ ก็ต้องมาลอง x ตัวใหม่ เงื่อนไขใหม่ก็คือบรรทัดล่างนั่นเองนะครับ บรรทัดล่างเรามาดูว่าได้อะไร ก็จับ 3x บวก10เนี่ยแหละครับ มาเท่ากับเจ้าลบ1ส่วน2ของเรา แล้วต้องมาเช็คว่า x ของเราน้อยกว่าลบ3จริงไหมนะครับ ก็แก้ปกติ 3x ย้าย 10 ไปด้านขวาลบ1ส่วน2เหมือนเดิม 10 เปลี่ยนเป็นลบ20ส่วน2คำนวณแล้วก็ได้ลบ21ส่วน2 3x นะครับ ย้าย 3 มาหารก็กลายเป็น x เท่ากับลบ7ส่วน2 x เท่ากับลบ7ส่วน2เอ๊ะมันน้อยกว่าลบ3จริงเปล่า ก็มาแก้ลบ3นิดหนึ่งลบ3มันคือลบ6ส่วน2อ้าวละแสดงว่ามันลบ7ส่วน2นี่มันน้อยกว่าลบ6ส่วน3ลบ6ส่วน2จริงๆ ก็คือน้อยกว่าลบ3จริงนะครับพอจริงก็แสดงว่าไอตัว x ตัวที่ว่าเนี่ยแหละครับ มันคือ g inverse ของลบ1ส่วน2เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าบางคนไม่เชื่อ ลองมาทดสอบมานิดลองมาดูอย่างนี้นิดหนึ่งนะครับ คือตอนนี้เนี่ยเรารู้ว่าการที่จะทำให้เจ้า gx มีค่าเป็นลบ1ส่วน2ได้นะครับ x เนี่ยต้องเป็นลบ7ส่วน2ถูกไหมครับ งั้นเท่ากับว่าเรารู้ว่า g ของลบ7ส่วน2เนี่ยมีค่าเท่ากับลบ1ส่วน2ถ้าเรา composite ด้วย g inverse 2ข้าง ตรงนี้จะกลายเป็นลบ7ส่วน2ซึ่ง g กับ g inverse หายไปนะ ด้านขวาจะกลายเป็น g inverse ของลบ1ส่วน2ซึ่งมันก็คือ g inverse ของลบ1ส่วน2ตัวที่เราต้องการนั่นแหละ มีค่าเท่ากับลบ7ส่วน2เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็ลบออกนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่โจทย์ถามมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ ข้อนี้เนี่ยเราได้คำตอบแล้วเป็นลบ7ส่วน2นั่นเองครับ นี่คือวิธีหนึ่งนะฮะ อีกวิธีหนึ่งอาจจะไปหา fog ด้านบนนะครับ หา fog ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ซึ่งออกมาเป็นฟังก์ชันแยกนิยามแน่นอน และอาจจะต้อง invert นะฮะ ตรงนี้เป็น process ที่ค่อนข้างยากและไม่ค่อยได้เจอในข้อสอบเท่าไหร่นะครับ เราก็ข้ามไปนะครับ